ไปออดิชั่นบทใหม่กัน
แต่ผมฉันสั้นน่ะ มันไม่เข้ากับบทเลย
ลองซันซิลดูสิ
พร้อมไบโอตินคอมเพล็กซ์ที่เพิ่มขึ้นถึง 5 เท่า ช่วยบำรุงผมยาวให้หนา ดูสุขภาพดี ตัวจริงเรื่องผมยาว สวยเร็วติด speed แพ็คคู่สุดคุ้ม แชมพูและครีมนวดมีจำหน่ายแล้ววันนี้
หันขวา โอ้โห ไก่ย่างสูตรทรงเครื่อง 99 บาท หันซ้ายอ๋อไก่จ้อสูตรพริกสด 20 บาท หันไปทางไหนก็คุ้ม วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ อิ่มสุดคุ้มที่ 5 ดาว
ไม่อะ
หุยโคนที่ใช่ มองแวบเดียวก็ชอบ ครั้งแรกของไอศครีมรูปทรงกุหลาบจากคอนเนโต้พีชี่มิลหอมนุ่ม พร้อมโคนกรุบกรอบกุหลาบนี้แหละ ใช่เลย อร่อย ใหม่คอนเนโต้ Love Rose
พบการเปลี่ยนแปลงของบรีสสูตรใหม่ ช่วยขจัดคราบหนักได้เหนือกว่า และเป็นมิตรต่อโลกบรีสสูตรใหม่พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ครั้งแรกที่ซัก
ยังดีมีวันอังคาร KFC ชุดวันอังคารวิงแซบ16 ชิ้น 159 บาทถึง 23 กุมภาพันธ์นี้
อ่ะ ซื้อมาให้ใหม่แล้ว
งั้นเราขอกระเป๋าขนมอันนี้แล้วก็โคมไฟด้วยได้ป่ะ
คิดหนักเรื่องช็อปขนาดเนี้ย
ลาแล้ว
ลาไปไหนอะ
ลา
บอกลาอาการคิดหนักบอกลาซาด้าตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 21 กุมภาพันธ์นี้
ความร้อนทำให้หนังศีรษะแห้ง และก่อให้เกิดรังแค ดับร้อนด้วย Clear Ice Cool Menthol ระเบิดความเย็นสุดขั้วพร้อมช่วยเติมความชุ่มชื่น ให้ผมสวยไร้รังแค ใหม่ Clear Clean and Mild ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99% อย่างอ่อนโยน
แดดทำร้ายผิว ใส่เสื้อแขนยาวเร็ว เฮ้ย ใส่แล้วผิวยังคล้ำ
แขนยาวช่วยซะที่ไหน
ใหม่ซิตราสารสกัดธนาคา อัพผิวดูออร่าทันที พร้อมช่วยปกป้องแดด10 เท่า แขนยาวไม่ต้องใหม่ซิตรา
ทุกวันคือความท้าทาย พกไมโลไว้ ลุยให้เต็มที่ ลุยไปทุกวันกับไมโล
อยาก boost วิตามินให้ผิวกาย ไม่เห็นต้องลำบาก ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามินเซรั่มผสานวิตามินเข้มข้นจากเซรั่มผิวหน้าไว้ในขวดเดียว ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ3 เท่า boost ผิวดูกระจ่างใส มาล้างมือสะอาดไวแค่ 5 ท่า
มาสิมามาล้างมือกันสองมือถูกันถูไปมาฝ่ามือมาถูที่หลังมือซอกนิ้วนั้นต้องล้างให้ดีช่วยปกป้องดีดี
สะอาดไวไกลเชื้อต้องไลฟ์บอย
แบคทีเรียอาจเจอได้ทุกที่ ทุกเวลา หยุดด้วยไฮเตอร์ที่มีโซเดียมไฮโปคลอไรต์ซักเช็ด ล้างฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ 99.9%ไฮเตอร์
<laughs> มาถ่ายรูปกัน ว้าย ผมขาดหลุดร่วง ต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูดและอัญชัน ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง2เท่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
วงแขนดูกระจ่างใส ทำไมต้องทิ้งคราบ ใหม่ Resona Advanced Brightening Anti Stain ด้วยสารสกัดธรรมชาติจากเลมอน พร้อมวิตามินซีและ E มอบวงแขนดูกระจ่างใส ไม่ทิ้งคราบ ใส่ชุดไหนก็มั่นใจได้ เรโซนา
ทำยังไงเล่าเธอผมถึงไม่ชี้ฟูดูน้ำหนักดี
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิจ้า ถึงได้หมักผมสวย ผมนุ่มลื่นสวยได้อย่างใจทรีทเมนต์โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
ใหม่นิชชินไทยซิกเนเจอร์ รสต้มยำกุ้งน้ำข้น และรสซอสครีมต้มยำมันกุ้ง อร่อยลงตัวทั้งแบบแห้ง และแบบซุป นิชชิน อร่อยสไตล์ต้นตำรับ และน้องใหม่รสปูทะเลผัดผงกะหรี่
ใหม่ Dove Botanical Selection Shampoo สัมผัสคุณค่าจากสารสกัดธรรมชาติและ Botanical Oil 100%ครั้งแรกของ Dove เนื้อแชมพูใส ผสานสารสกัดกลีบกุหลาบ มอบการบำรุงอย่างล้ำลึก ให้ผมนุ่มพลิ้วเบาสบายเหมือนกลีบดอกไม้ ใหม่ Dove Botanical Selection Shampoo
ให้เตรียมคนที่ปางไม้เวียงฟ้าให้พร้อม เราจะขึ้นไปชิงตัวเจ้าน้อย มึงหนีกูไม่รอดแน่
91คอร์ดทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี2ทุ่ม15
จุกไปกับทุกจังหวะของชีวิต คอร์ดี้พลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
คุณผู้ชมครับพริกกรอบบนโต๊ะใบนี้เป็นพริกกรอบของ